วิกฤตภัยแล้งไปได้นะคะ เกษตรกรต้องหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อย รวมถึงหลายพื้นที่เขามีการสร้างฝายกักเก็บน้ำด้วยหลังจากที่ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำลดลง เช่นเดียวกับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาเป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีแนวทางฝ่าวิกฤตภัยแล้ง ติดตามจากรายงานของคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแนวกระสอบทรายที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสร้างแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งตามโครงการชาวโคราชร่วมใจสู้ภัยแล้งเพื่อสร้างแหล่งกักเก็บน้ำไว้สำหรับลดพืชผลทางการเกษตรและใช้ในการอุปโภคบริโภคค่ะ กิจกรรมกั้นฝายกักเก็บน้ำด้วยกระสอบทรายที่ฝาย100 เมตรกั้นลำน้ำสาขาของลำตะคองบ้านน้ำไหลหมู่ 12 ตำบลพระพุทธ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นความร่วมมือของประชาชนผู้ใช้น้ำและเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย เป็นหนึ่งในโครงการชาวโคราชร่วมใจสู้ภัยแล้ง โดยทำพร้อมกัน 31 อำเภอ 156 ฝาย คาดว่าจะสามารถกักเก็บน้ำได้มากกว่า 10 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีเป้าหมายให้มีน้ำอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งในปี 2559 นี้ค่ะ
มาโดยการนำของท่านผู้การจังหวัดได้มอบหมายภารกิจให้ท่านรองผู้การจังหวัดท่านปลัดจังหวัดและท่านนายอำเภอในพื้นที่ของเราทั้งหมด 32 อำเภอ ไปดำเนินกิจกรรมทำฝาย ต้านภัยแล้งนะครับ ซึ่งขณะนี้โคราชเราเนี่ยทำอยู่ทั้งหมด 31 อำเภอ ในวันนี้เนี่ยทั้ง 31 อำเภอเนี่ยทำฝายลักษณะนี้จำนวนถึง 156 ที่นะครับ ก็ใช้ ในอำเภอก็ดีใช้ท่านผู้บริหารท้องถิ่นก็ดี ใช้พี่น้องประชาชนก็ดี ไปร่วมกันคิดวางแผนว่าจะเก็บกักน้ำที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะถึงนี้ ซึ่งขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำในเขตพื้นที่ของเราทั้งหมดซึ่งมีอยู่ 5 เขื่อนหลักใหญ่ๆ โดยเฉพาะเขื่อนลำตะคองเนี่ยปริมาณน้ำมีไม่ถึง 50%
โดยประโยชน์จากการสร้างฝายกักเก็บน้ำทำให้เกษตรกรปลูกผักสวนครัวบ้านฝั่งตะคองบ้านพระพุทธตำบลพระพุทธใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำลดพืชผักปลอดสารพิษตามมาตรฐาน GAP ปลูกพืชใช้น้ำน้อยใช้ระยะเวลาปลูกเพียงสั้นๆอาทิผักบุ้งจีนพริกสดและกระเพรานอกจากนั้นยังปลูกดอกดาวเรืองสลับแปลงกับพืชผักสวนครัวสามารถไล่แมลงศัตรูพืชได้อีกทางหนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีด้วยการใช้กลไกตามธรรมชาติลดต้นทุนการผลิตขณะที่ชาวนานายพิมลพรหมทองได้หันมาปลูกอ้อยในนาข้าวบนพื้นที่ 15 ไร่โดยปรับพื้นที่นาดอนปลูกอ้อยครบกำหนดตัด ขออภัยค่ะโดยปรับที่นาดอนปลูกอ้อยครบกำหนดตัดขายให้กับโรงงานหีบอ้อยให้ผลผลิตถึง 20 ตันด้วยกันค่ะ
หน่วยงานราชการเขาบอกว่าห้ามทำนาปังเพราะไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยหันมาลองทดลองปลูกอ้อยดู แต่รู้สึกว่าก็จะดีนะเพราะมันไม่ต้องใช้น้ำมาก รายได้อย่างอื่นเราก็น้อยลงแต่เราก็มาได้รายได้เสริมจากอ้อย
สำหรับจังหวัดนครราชสีมาประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งรวมทั้งหมด 7 อำเภอ 28 ตำบล 228 หมู่บ้าน ได้แก่อำเภอขามสะแกแสง คง ด่านขุนทด เทพารักษ์ โนนไทย บัวใหญ่ และพระทองคำ ซึ่งฝ่ายปกครอง กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป ศูนย์ดำรงธรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะได้บูรณาการทำงานร่วมกัน ให้ความช่วยเหลือประชาชนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ คำหน้าแล้งปีนี้ค่อนข้างจะยาวนานกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ ขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะคะและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของโครงการชาวโคราชร่วมใจสู้ภัยแล้งในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณมนทิราและทีมข่าวด้วยนะคะภัยแล้งนั้นใครจะเอาตัวรอดไปคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้
ครับ
มันต้องอาศัยความร่วมมือซึ่งกันและกันแล้วก็เมื่อกี้เห็นภาพเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจชุมชนนี้เขารอดแน่
ครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคีในการแก้ไขปัญหานะครับก็คือภาคการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับไปกันที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก่อนหน้า